สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จเนี่ย นะครับถือว่าเป็นพระในฝันของหลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะได้มาครอบครอง นะครับ เราจะไปเช่ากับเซียนใหญ่บางทีเราก็ไม่ไหวพูดตรงๆนะครับราคาว่ากันโอ้แพง นะครับแล้วแต่มือดีกว่าแล้วแต่มือว่า พระจะอยู่กับใคร นะครับถ้าอยู่กับมือใหญ่ๆหน่อยก็ราคาก็โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับส่วนตัวผมนี่ผม ผมชอบที่จะ หาเดินหาเช่าพระ นะครับเข้าตามบ้านนั้นบ้านนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับโซนเนื้อเราดูแล้วเราชอบไหมเราอะไรไหม นะครับซึ่งบางทีเนี่ยนะครับอาจจะโดนในสิ่งที่เราคิดว่าเราเอ้ยเราชอบก็ได้นะครับประมาณนั้น วัดระฆังประกอบไปด้วยห้าพิมพ์หลักนะครับ นะครับวัดระฆังประกอบไปด้วยห้าพิมพ์หลักพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูมแล้วก็ พิมพ์ปกโพ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่แน่นะครับซอกแขนอย่างนี้นะครับองค์พระอย่างนี้นี่ นะครับแล้วองค์นี้มีเอ่อเขาเรียกนะมีพระกันด้วยองค์นี้มีพระกันด้วยนะครับเส้นซุ้มอย่างนี้นี่อย่างนี้ตีลงพิมพ์ใหญ่แน่นอน นะครับ มีผ้าปูรองด้วยนะ ผ้ามีผ้าปูรองด้วย นะครับถามว่าสวยไหมสวยฮะ ดู มันดีอะนะครับดูมันดี นะครับ สมเด็จนี่ผมผมก็จะพูดทุกคลิปเลยนะนะครับเวลา ได้สมเด็จมาก็จะพูดทุกคลิปเลยนะครับก็จะผงวิเศษถ้าห้าชนิดก็มีปัดผงปัทมังผงอิทธิเจผงมหาลาภผงพุทธคุณแล้วก็ผงตินิสิงเห นะครับฉะนั้นพุทธคุณพระสมเด็จนี่ครอบจักรวาล นะครับดีทุกทางเด่นทุกด้าน นะครับดีทุกทางเด่นทุกด้านนะเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีสายเหนียวนะครับได้หมด นะครับโชคลาภเงินทองพวกนี้ได้หมดเลย นะครับ นะเขาถึงว่าห้อยพระสมเด็จนี่ นะครับพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับ แต่ก็ บางทีก็ต้องบางคนก็ชอบห้อยหลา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 ยองค์นะครับ หลายๆวัดอะไรประมาณนี้แล้วแต่ความชอบเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้พระสมเด็จมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นซอกแขนอย่างนี้นี่ผมตีลงพิมพ์ใหญ่แน่นะครับตีลงพิมพ์ใหญ่แน่ นะครับพระดูสวยงามนะครับโซนหาดูหนึบนุ่มนะครับ อ่ะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ